อ่ะสบายดีพี่น้อง มาเข้าป่าหาหน่อไม้เด้อมื้อนี้เด้อนี่ ป่าเขาเจ้าตัดแล้วพวกเจ้าเอ้ยนี่ นี่หน่อไม้พรมเกิดนี่ นี่เด็กเห็นบ่ หักจังซี่เลย พร้อมเกิดกันหน่อไม้นี่พวกเจ้า เขาเจ้าถางป่าออกเบิดนี่พวกเจ้าเจ้าหน่อยนี่มันขึ้นมานี่เป็นหมู่กันซับล่าพุ่นแล้วนี่นะ มันนี่เขาถางป่าออกนี่เห็นบ่ เขาก็มาเอาจังซี่ก็เอื้อยข่อย นี่เนี่ย เห็นบ่ อย่างนี้ เป็นรูปจิ้มเอา เห็นบ่ งามพอดีงาม พอมันเกิดเด้อพวกเจ้าเด้อพอดีมาฮอดเขาเจ้ามาถางป่าก่อนนี่ดิ เจ้าถางป่าก่อน หักหน่อไม้เห็นนี่เห็นบ่ นี่เห็นบ่ จังซี่พวกเจ้า บ่ อีกหน่อหนึ่ง โอ้ยมาเจอพอดีมาเจอเขาเจ้าถางพวกเจ้าเอ้ย เจ้าถางป่า แต่ที่มันเป็นป่าตึบอยู่นี่เนี่ยเขาถางออกนะพอดีข่อยมาพ่อตอนเขาถางแล้วก็พอดี หน่อไม้ก็กำลังพวมป่ง อืมอืม อืม สุดยอดความงาม เอื้อข่อยละไปไวไว มาฮอดใจละข่อยบ่ไปใส่เทื่อดอกข่อยสิหาซอกเอาอยู่นี่ละ งุมงิมงุมงิมนี่เห็นบ่เขาถางเบิดนี่เห็นบ่ ตะกี้มันสิเป็นอันนี้ออกมานี่เขาถางนี่ อืม เห็นบ่นี่ อืม อืม เขาถางออกมาฮอดนอกพี่พวกเจ้าอืม อืม เห็นบ่นอจังสิ อืม อืม หักเอาเลยก็ได้ โอ้ย นี่เดี๋ยวพวกเจ้าเองนี่นอหนึ่ง แล้วก็สิทิบมีดซะละข่อยนี่ก็ได้ นอสอง อืมอืม นอสาม โอ้ย สี่อยู่นี่ อืม อืมอืม กำลังเกิดพวกเจ้านี่เด้ ความงามเด้อ นี่เด้นอหนึ่ง อืม หนึ่ง สอง สาม ความงามพวกเจ้าเอ้ย นี่ป่ามันก็อยู่ในพุ่นค่ะเด้ เจ้านายเขาก็เข้าไปในในพุ่นแหละแต่ว่า อันนี้พากันมาเบิ่งอยู่นอกซะก่อนเนาะ มาเบิ่งอยู่บอนเขาถางอยู่นอกนี่ซะก่อนเนาะ เพราะว่าเขาถางอยู่นอกนี่มันก็หลายกระดอก เอื้อยข่อยแล้วไป แบบเราบ่เห็นหน่อไม้ว่ะ เราไปไวโพดเราบ่เห็นพวกเจ้า นี่เด้ เอื้อยข่อยเราไปไวเราบ่เห็น เราฟ้าวไป ทางหน้าพุ่น แหนงน้อยๆสิกระแซบได้พวกเจ้า อืม อู้อีกแหนงหนึ่ง อืมอืม นี่ สับนี่ละพุดแซบพวกเจ้าแหนงน้อยๆสิ นี่เห็นบ่ สองนออยู่นี่ เอาเด้อ เอาหน่อไม้พวกเจ้าเอ้ยมือนี่ อืม ความงาม อืม อืม ความงามพวกเจ้าอ่อนๆซะ นี่อีกหน่อหนึ่ง อืม อืม หน่อหนึ่งอีก อืม อืม ความงามพวกเจ้า หน่อน้อยไปดิ อืม จักหน่อยนี่ทิศหน้านี่ข่อยมานี่แห้งสีงามเด้อพวกเจ้าเด้อเพราะว่าขั้นเข้าทางจังซี่แหละ บัดเพิ่นเกิดขึ้นมานี่มันสิเต็มอยู่นี่พวกเจ้า มันสิเต็มแบบ ข่อยถ่ายเอานี่แบบอลังการงานสร้างเลยแหละนี่นะ คันนอกจากสิว่าสิมีคนมาเอาก่อนเด้อล่ะคนมาเอาหลายคือกันนะพวกเจ้าเอ้ย ก็มีคนมาเอาหลายคือกันไหน บ่แม่นสิบ่มีคนมาเอาได้ อืม อืม นี่ก็ขั้นข่อยลงคลิปเข้าไปนี่ก็บ่อึดแต่คนมาเอาแล้วนี่ นี่ เขาคิดว่ามันบ่ทันเกิด นี่ แต่ขั้นข่อยลงคลิปออกไปแล้วเอาละ คนสิแตกมาวุ่นๆนะพวกเจ้า อืม อืม นี่ อืม นี่ดิ หน่อบักงามๆนะพวกเจ้า อลังการงานสร้างให้เป็นป่าจังซี่เห็นไหม คือบ่ไปทั้งบอนไอ้จงลงเบิง อันอันมันเขาตัดอันนี้นำก็มันจังเกิด บ่มาเล็ม อืม เฮ้ยข่อยว่าทางในมันบ่ทันได้มี เพราะว่ามันหากะเกิดทางนอกในบ่อนเขาตัดนี่พวกเจ้า นี่เห็นบ่นี่เด้ฮะ ห่าน คันเฮาขุดลงไปนี่ก็เห็นนี่พวกเจ้านี่อุ้ยสี่หน่อนำกันเลยนี่เห็นบ่ พวกเจ้าเห็นบ่นี่สี่หน่อเลยนี่ นี่ อืม มึงเด้อ สิหักออกหน่อนี้นี่ เห็นบ่ หน่อนี้สิเอาไม้เอามีดจิ้มเอา อืม จะมีจิ้มเอา หน่อนางดินนะนี่พวกเจ้าอืม เจ้าเบิ่งบ่คักเอ้อดอนอันเอ้อดอนแล้วเบิ่งบ่คักหญ้าที่อัน เหยื่อใบตองมันปกอยู่เฮ้ยนี่มันมีแต่ซ้ำนี่ซ้ำนี่ อ้อเอ้อดอนแล้วบ่เห็นใบตองมันปกอยู่ ก็จังว่ามันบ่อึดบ่ยากพี่น่าอยู่พี่นะเราจะ เออค่อยกะกายคือกันใบตองมันปกอยู่หยังวะ เอื้อยค่อยกะกายค่อยกะกายพวกเจ้า ใบตองปกอยู่นี่หั่น หั่น เอามาเบิ่งดูได้สำใดพยาบาล มามาสายข้างนอก บน
มันยังคามันบ่ทันได้งาย
นี่เด้เฮาหาก็เข้ามาเฮาบ่ได้เข้าป่าเสือได้พวกเจ้านี่เด้ นี่เด้ พยาบาลได้ อันนี้มันแหนงอยู่น้อยที่เขาเจ้าอัน อันนั้นซื่อๆยัง พอดีอัน นอติดดินเห็นนะพวกเจ้านี่ซ้ำนี่ก็ เอาไปแกงก็แซ่บมันค่อยมักนี่ นี่นี่ แกงแซ่บซ้ำ
ที่นู่นที่นี่
ใส่ นี่ดิ นี่ดิ เขาเจ้าตัดจังซี่นี่เห็นบ่คุณพี่น้องเอ๊ะนี่ดิ หั่น
ต่อแล้วไป
สามนออยู่นำกันนี่
อะไรเฮ้ย
เออเด็ดเอาเด็ดเอาพุ่นน่ะอยู่ทางหน้าพุ่นน่ะเออดอนแล้วบ่เห็นติบ่หั่นน่ะ
นี่นะสามารถ
เออแล้วบ่เห็นหน่อไม้ได้เอื้อยอันนี้หน่อไม้บักหลายๆอยู่หั่น ผู้ใหญ่บ้านย่างไปหั่นนี่เป็นหมู่กันอยู่ นางดอนแล้วบ่เห็นตินี่ นี่ นี่สองหน่ออยู่นี่ พระเจ้าตัด
พอดีพ่นดิน
หากระพ่นดินพวกเจ้า อืม นี่ อืม อืม นี่ เบิ่ง เบิ่งนี่ดิ
ที่เหยียบอะไร
หากระพ่นดินนี่ดิ นี่ เห็นบ่พวกเจ้า อืม ธรรมดามัน สิเป็นหน่อใหญ่เด้อค่ะมันเกิดอยู่ในหั่นน่ะอันนี้มัน เกิดอยู่นอกมัน
นี่นะนอบักใหญ่ๆนี่
ที่ว่าเขาเจ้าบ่ทันได้อัน จักหน่อยนี่นี่นี่เห็นบ่พวกเจ้าพอดีแซ่บนี่ดินี่
นี่นะให้เอาไหม
อืมเออมึงก่อนนี่ดิโอ้ยเออดอนเราบ่ได้เอามีดมาติบ่
เอาสบายแล้วมันเอาหามาให้เรียบร้อย
ทางบ่ทางก็จักหน่อยนี่
คือว่าเอาไว้ดอน
ทางบ่ทางอีกก็จักหน่อยทิศหนึ่งนี่เต็มหมดนี่นะ
ไม่ลายตาย
ทิศหนึ่งนี่แห่งหลายเด้นี่พวกเจ้าเพราะว่ามันเป็นอย่างเขาจังว่าหลายเพราะว่าเขาทางป่าหญ้าจังซี่แหละ มันสิมีทางออกให้เขาเห็นง่าย นี่กองไว้หั่นใส่พญาบ้าน
นี่นะสองนอบักไงสามนอ
นี่เด้ โอ้
พอหักเอาบ่ได้มันบ่จำดินหักเอา
อืม หักบ่ได้ละเพราะว่า
มันสั่น
จะต้องเอามีดมา ดีแต่ค่อยถือมีดมา นี่เห็นบ่พวกเจ้ากระลงปลาลูปลาลีขึ้นมาเบิ่งดูตัวนี้เอาได้แล้วนี่ นี่โอ้ยพอดีแซ่บ นอสำนี้เราค่อยหมัก บอกแล้วทุบแกงทุบแกง เฮ้ยปลามันก็ได้บ่อึดแต่ปลาเด้อพวกเจ้าเด้อ ยาวไปพุ่นเลย แต่เฮาจะสิบ่ทันได้เข้าป่าเพราะว่า เฮาสังเกตการณ์มึงแล้วอยู่นอกมัน อยู่นอกมันก็มีเท่านี้หมายความว่าอยู่ในมันก็บ่ทันได้มีเนาะ นี่นอนี่ นอนี่ยาวแฮงนี่ เห็นบ่ เจ้าไหนมันสิเป็นจังซี่ล่ะมันสิเกิดอยู่นอกนี่เต็มอะหยะนี่โอ้ย ข่อยสุดสิดีใจเขาโทษเขาอัน เขาตัดป่าจังซี่ข่อยดีใจแฮงพวกเจ้า เพราะว่าข่อยสิบ่ได้หม่นป่าหลาย มันสิมาเกิดอยู่นอกให้ข่อยฮักแบบ งามๆรัวๆไปเลยหั้นนะ อืม เดี๋ยวข่อยก็สิได้ ฮักแบบงามๆรัวๆให้พวกเจ้าเบิ่งนี่ ข่อยสิทิศหน้าข่อยสิมาอีกกับเอื้อยข่อยนี่ หึเห็นบ่อยู่ในป่าหั่น อยู่ในป่ามันตึบแต่อยู่นอกนี่ได้พวกเจ้าคันเฮาขี่รถเข้าไปในในพุ่นซะมันสิบ่ตึบเด้อ มันสิเป็นจงบ่บ่ขี่รถไปในว่าซั่นย่างเข้าไปในน่ะมันสิบ่ตึบมันสิเป็นจงโป้งอยู่ อยู่ทางในป่านะ นี่อีกหน่อหนึ่ง หน่อหนึ่ง นี่เด้ ประมาณนี้พวกเจ้า ได้อยู่ ได้หม้อแกงหนึ่งอยู่มื้อนี้ ได้อยู่หม้อแกงหนึ่งมื้อนี้พวกเจ้าเอ้ย ได้แกงหนึ่งอยู่ได้นางดอนมื้อนี้ ได้อยู่หม้อแกงหนึ่งมื้อนี้ นี่อีกหน่อหนึ่ง นี่อีกหน่อหนึ่ง เจ้าบ่เห็นมันอยู่ในหญ้าเนาะ เจ้าบ่เห็นมันอยู่ในหญ้า ไอ้ดอน ไอ้ดอน ทิศหน้านี่จังเบิ่งมันสิเกิดในในบ่อนเขาป่าเขาตัดนี่มันสิปุลูเต็มหมดนี่นะ เออ มันสิปลูเต็ม
หลายให้หลายว่าไหนดอกมันเอาบ่ได้
มันสิปลูเต็มหมดอยู่ทางเอาสำบายได้นี่เอ้ดอน เอ้ดอน มันมาปลูขึ้นเบิดนี่อยู่ทางเอาสำบายได้นี่
เออ
เดี๋ยวคนเราบ่เห็นปานใด
มัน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 หาก็พ้นสิมันเอายาก
ทางใด จะเบิ่งและฝากนะฮะ
บ่มีภายในก็บ่มี
ช่องข้างในบ่เห็นวะ
มีแต่ความเขาเกิด มีแต่ความเขาหา
มันแดดบ่ถึงเนาะ
ยามวันพุธที่พวกเจ้ามาเนี่ยเต็มนี่นะ ตะวันสิมาน่ะ
เออมันเกิดเต็มหมดแล้วนะนี่น่ะ
เออ
ว่าบ่ได้ดังเทื่อมันเกิด
มาขนาดทางในมันก็เกิดกันเลยเราเขาเอาไปดูดู
ยายคอยเราบ่เห็นเพราะว่ามันเป็นป่าหญ้า นี่มันความโป่งเลยพวกเจ้าหน่อมันก็ลูกประมาณนี้ จังนั้นมันอัน นั่นแหละมันก็บอกละลายแต่ข่อยดีใจแฮงที่เขาถางหญ้านี่ให้ข่อย ข่อยสิอยู่ทางหา มันสิปลูขึ้นมาให้ข่อยเห็นบ่ตอนมันเกิดนะเต็มเบิดนี่แหละพวกเจ้า สิได้ฮักเอาฮักเอาฮักเอาถ่ายรูปงามๆให้พวกเจ้าเบิ่งนะ ป่ามันก็อย่างสั้นนะคันเฮาเข้าไปในป่ามันค่ะ ไหนก่อน
กล้องอยู่กับลาย มันขึ้นมาน่ะ มีแต่ปลายมันเหรอ
ข่อยมีมีดอยู่ได้จะเอาว่ามีด อยู่ไส
ตอบักใหญ่อ่ะ
อือ
ต่อไม่เกิดมันได้มันดอกทำ
งาม
พุ่นพุ่น ทำก็ป้ายมือไปพุ่นยับใกล้ป่าพุ่น ใกล้ตอนใกล้ก่อน้ำไม้น้อยอะนะ บ่จะไปอีก ปลายต้นไม้ตัวนั้นนั่นแหละ
ข้างในข้างหน้านี่ละว่า
เออ
แหนงน้อยๆนั่น
ตัวต่อไปฮัน
ไม่ได้ตัวนี้ก็แม่นแหนงน้อยๆทางหน้าจ้ะ มันก็รู้อยู่หลุมนี่ฮะบ่เห็นซื่อๆได้เออดอน หน่อไม้มันมีอยู่ โอ้พระเจ้า มานี่เนาะ
กำลังปรุง
แดงๆอยู่พี่ นี่ แหนงเพิ่นนี่เด้
ขยายอยู่ตลาด
โอ้
ตลาดขยาย
แหนงเพิ่นอันนี้ฮักยากแท้ แก่ เอาเท่านี้ละพี่น้อง ฝากกดติดตามทุกคนอยู่ดีมีแฮงเด้อ Thank you everyone watching. Bye.